มื้อนี้พาลูกสาวมาเยี่ยมสวนท่านพ่อ มาเบิ่งสวนแก้วมังกร สวนโชคชัยนะของท่านผอ.โชคชัยพิรากุลผอ.โรงเรียนอนุบาลโพไซ นะพี่น้องอยากจะมาเยี่ยมมาชมสวน ก็มาได้เลยนะอยู่ที่บ้านสารภี ตำบลสารภีอำเภอโพไซ สวัสดีครับท่านผอ.ครับผม
ครับ
ครับผมสวัสดีครับนะนี่
ครับครับ ครับ กำลังจะตัดมานี่
ครับ
ตัดขายก่อน นี่
โอ้
อ่าในส่วนนี้ส่วนที่กำลังสุก
ครับ
กำลังสุกกำลังอันนี้ นี่ละ
เป็น แก้วมังกร สีม่วง
ม่วง
แก้วมังกรม่วง
ม่วงสีเหลืองบ่ได้ผลบ่ได้ออกอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ผลปานใด
อืม แต่ว่าตัวสีม่วงเฮานี่ถือว่ายัง ปีนี้ให้ผลผลิต
อ่าผลผลิตก็อยู่ในปานกลางบ่ถือว่าเอ่อเต็มที่เท่าใดเพราะว่าขาดน้ำ
ครับ
ที่ผ่านมาขาดน้ำ ฝนเพิ่งมา
อืม
นี่แหละนี่แหละคือ
ครับ
อันนี้คือ มันนี่ก็สิเอาออกประมาณจัก นี่แหละสามร้อยโล
จากสามร้อยโลเนาะ
สามร้อยโล
นี่เฮามาเบิ่งปีก่อนน่ะเฮาจะพามาเยี่ยมสวนตอนนี้ นะเฮา มาช่วงที่ท่านผอ.ท่านเพิ่นเก็บผลผลิต
อ่าเก็บผลผลิตตอน
อ่า ครับ
มันมีอยู่ส่วนฝั่งทางโน้นกำลังปลูกที่ใส่ทดลองโอทูข้างนอก
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ตัวนี้ก็ใส่ปุ๋ยคอกบ้านเฮาไปก่อน
อืม ครับผม ครับ มีเคล็ดลับแนวใดอยู่บ่ครับ การเฮ็ดให้แก้วมังกร
ก็
ออกลูกดก
การปลูกก็บอกแล้วสี่สองสองก็คือดิน สี่ปุ๋ยคอกสองแกบสองแค่นั้นแหละ
อืม
บ่ได้มีหยังมันก็ดูแลดูแลคือเรื่องการตัดหญ้าตัดหยัง
ครับ
แค่นั้นแหละตัดหญ้าดูแลความสะอาด
ครับ
เพราะว่า
อืม
นี่มาบอกเลยว่าสุกหลายขนาดไหน
ครับ อุ้ย
นี่แหละ
นี่ครับ
คือผลผลิต นี่เพิ่งเอาออก เอาออกที่นี่ ว่างานมันหลายโพดหลายอย่างโพด
ครับเฮ็ดหลายแนวเนาะครับ
หลายอย่างเมื่อวานก็ไปดำนา
อืม อ่ะนี่จักหน่อยเฮาสิพาชิม ว่ารสชาติเป็นจั่งใด นะครับ
อ่าคุณเดินลงไปข้าง ทางมันเหลืออยู่ดอกของเดี๋ยวสิถอยให้
อืม นี่นี่นี่พามาเบิ่งม่วง เป็นผสมผสาน มะม่วงพันธุ์ใดครับนี่
งามเมืองย่าเหลือแต่งามเมืองย่าท่านอันนี้ท่าน แจงเจ้าพันมาบ่ท่านเบิดแล้ว
อืม งามเมืองย่า
ครับมันเหลืออยู่
โอ้ นี่นี่นี่ครับ งามเมืองย่า
เดี๋ยว หาอันนี้ก่อน
ครับครับ
เนี่ยสอย
วิธีสอย
ท่าน ผอ. สอยให้เอง เออ มันใหญ่แรงบ่
โอ
โอ้
มามามาลุ้นนำกันทับทิม
ทับทิมไป ไปเอาดิ โอ้
<laughs>
อา
โอเค โอเค
หนักแรง อุ๊ย ระวังหนามค่ะ
อ้าว
โอ้ดู
ไปไปไปชิมนะ
ไปไปทับทิมมามาชิมเฮาไป ไป เป็นพันธุ์ใดก็ครับนี่
งามเมืองยาก
โอ้งามเมืองย่าที่เฮาปอกมาบางหันที่เฮาอัน
เออ
สอยมาบางหัน
อ่าอ่า
ทับทิม เป็นไงลูก
มัน
มันบ่
อร่อย
แซ่บบ่ มามาพอชิมดู นี่ครับ
อ่ะหวาน
งามเมืองย่าเป็นมะม่วงลูกใหญ่แต่ว่าเฮาบ่แม่นมะม่วงกินสุกเด้ มะม่วงกินดิบ
มาทีนี้ ดูสิ
อืมฮะ
อืม
เนื้อแดงที่
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
อ่า
เราไปซื้อมา
เฮ้อ
เสียนเสียนเสียน
อืม
แก้วมังกร สดใหม่จากสวน
อืม สดใหม่จากสวน
พันแดง
อืม ลองลองชิมเป็นแนวไหน อืมมะม่วงมันดีครับ มันมันมัน รสชาติกรอบ
อ่ะ ให้ไปสองลูก
น่า หันพออให้เฮ้ยขอบคุณครับ อืมเอาสิลอง ตัวนี้เบิ่ง เบอร์โทรเบอร์หยังก่อนครับท่านผอ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองเก้า
สามสองเก้า
เจ็ดห้าเก้าเจ็ด
เจ็ดห้าเก้าเจ็ดพี่น้องสั่งได้ทั้งแก้วมังกร แล้วก็บักนาวก็มี นะมะนาวก็มีหรือว่าพี่น้องจะมาเยี่ยมสวน
ช่วงนี้มีบักนาว มีแก้วมังกรกับบักนาวช่วงนี้
ครับ
ช่วงที่ผ่านมาบักม่วง
พี่น้องจะมาเยี่ยมสวนก็มาได้เลย นะอยู่สวนไอ้ท่านผอโชคชัยเฮาผอโรงเรียนอนุบาลโพไซเฮา นะครับตอนนี้แก้วมังกรกำลังออกหลายมื้อนี้จะออกประมาณ
สามร้อยสามร้อยโล
สามร้อยโล นะจะออกประมาณสามร้อยโล พี่น้องโทรสั่งได้ตาม เบอร์โทรศัพท์ ที่เขาแจ้งไปว่าเป็นได้รสชาติ ทำทีม ลองเมืองดู เป็นไงเป็นไง โอ้ เว้าบ่ทันได้ยังเต็มปากอยู่ หวานบ่
ม่วงกับแซ่บ
หวานฉ่ำไหม โอ้
อืม อร่อยมาก
เป็นปาก
อืมมามา
เต็มปาก
เอา
หือ
ลองให้คำดู
อืม หวานมากเลย หวานแซ่บ
อืม โอ้ ฉ่ำครับหวานฉ่ำ มัน
อ่าเฮ็ดไปทีละปลูกไว้
อืม มันธรรมชาติครับเพราะว่าท่านผอเนี่ยเพิ่นใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์บ้านเฮา
มันคือหวานกว่าเก่าเดะนี่
มัน
หนูว่า
หวานกว่าเก่า
หวาน
หวานกว่า
ไม่ไม่ถ้า
หวานกว่าเดิม
อยากให้มันหวานเนี่ยก็คือให้ ให้มันปิดแล้วก็เอาไว้ก็คืนนึงเออถ้า
แม่นบ่
อ๋อ
ปิดแล้วกินเลยมันก็สิอมเปรี้ยวอยู่
หวานค่ะ
อืมอืมพี่น้องสั่งได้ฟ้าวสั่งเด้อครับเด้อเพราะว่าตอนนี้เพิ่นเพิ่นเปิดสวนแล้วเพิ่นเพิ่นเก็บเพิ่นเริ่มเก็บมื้อนี้ก็ประมาณสามร้อยโลที่เพิ่นจะส่ง แม่ค้า หรือว่าอยากจะเอาไปเป็นของฝาก ก็ได้เลย นะฮะมาเบิ่งอยู่สวนก็ได้มาเรียนรู้วิธีการปลูกก็ได้เนาะท่านผอเนาะ
ได้ได้
นั่นนะมื้อนี้เฮาพามาเยี่ยมสวน อ่ะ
อืม
ขอบคุณมากๆแซ่บแซ่บแซ่บขออนุญาตกินนะครับพี่น้อง แต่เช้าเลยมื้อนี้
ถืออ้าว
เออ นี่ครับ ใส่ถุงบรรจุถุงเรียบร้อย เราได้สนใจก็ โทรสั่งได้โทรสั่งได้หรือว่าจะมาเอาเองอยู่สวนเลยก็ได้ครับนี่กำลังออกหลายมื้อนี้ก็ประมาณสามร้อยโลครับที่ท่านผอ.เพิ่นจะเอาออก
แต่ว่าแต่ว่าตัวนี้จะอมเปรี้ยวเด้เพราะว่า
ต้องเอาไว้คืนนึงเนาะครับ
ถูกตัดเด่น
ครับ ถ้าหากว่าเฮาตัดไปใหม่ๆนี่เฮาเอาไว้หนึ่งคืน แล้วมันจะฉ่ำหวานหอมคือเฮาที่เฮาชิมว่าหั่น นะฮะนี่ เพิ่งตัดใหม่
อ่ามันใส่ซื้อได้
นะเอา
เออตัวนี้เขาปลูกวันต่อปี
ช่วงขุดมันนะฮะที่ผม
นี่เขาปลูกสองเดือน
มาเยี่ยมสวน
ปลูกแล้วสองเดือน
เออตัวนี้ปลูกแล้วสองเดือน
สองเดือน
นี่ครับปลูกแก้วมังกรถ้าหากว่าเฮารู้จักวิธีแล้วก็ปลูกถูกช่วงนี้ท่านผอ.เพิ่นบอกว่าแปดเดือนแม่นบ่ครับ
แปดเดือนอันนี้สองเดือน
อ๋อตัวนี้สองเดือนอันนี้นี่ได้แปดเดือนเฮาเห็นเฮาเห็นหมากแล้ว
เออเห็นแล้ว
ออกผลแล้ว เออทับทิม ทับทิมเป็นจังไดลูกอยากปลูกอยู่บ่แนวนี้ อยากปลูกมา
ศึกษารายละเอียด
ไอ้มาศึกษานำท่านผอ.เด้อ
ข้าวเดียวได้ข้าวเดียว
บีครับนี่ได้หมากแล้วนี่ได้หมากแล้วเพราะว่าผมมารอบก่อนนะรู้สึกว่าสิแม่นเดือนกุมภา แต่ว่ามามาแล้วเพิ่นกำลังเอาขึ้นเพิ่นกำลังปลูกแต่ว่ามาตอนนี้นี่เดือนกรกฎานี่ เฮาเห็นแล้วครับออกผลแล้ว โพไซมีแต่ของดีๆเฮาปลูกได้เบิดซุอย่างเนาะทับทิมเนาะ
แม่นจ้า
เป็นจังไดมาเห็นแล้วเป็นจังได
อยากกิน
อยากกินจักหน่อยได้กินนี่นี่มักม่วง จับเบิ่ง จับดีๆพันเมืองย่านะมะม่วงพันเมืองย่า
หนัก
เจ้าของสวนเพิ่นฝากนะเพิ่นฝากตรงนี้ เออ
อืมหน่วยใหญ่กว่าหน้าทับทิมอีก โอ้โฮ
<laughs> นี่ อืมยายน้อมก็มาเอาครับ สดจากสวนบ้านเราเอง
จากสวนสดจากสวน
เออนี่
ผอโชคชัย
ของแท้บ้านเฮาสารภีมีแต่แนวดีๆ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะเห็นบ่ อืมถ้าหากว่าพี่น้องอยากมาเยี่ยมสวนก็มาได้เลย อยู่ที่บ้านสารภี ตำบลสารภีอำเภอโพไซนะทางมาคุ้มโป่งแดง
ถามว่าบ้านโรงเรียนผออนุบาลโพไซมาได้เลยมีคนหูอยู่
ครับ มาที่ ไอ้สวนท่านผอ.โรงเรียน อนุบาลโพไซหรือว่าโรงเรียนบ้านโพไซ แต่ก่อน นะครับ ก็ได้เลย